หรรษากลัวจุ๊มเหม่งเหรอ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย นี่ หรรษากลัวจุ๊มเหม่งกลัวหมอนหน้าอุ้มจุ๊มทำไมอะลูก เฮ้ยเดี๋ยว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 หมอนเฮียจุ๊มหนูไม่ต้องกลัวหนูกลัวทำไมอะลูก เออ เธอกลัวทำไมอะ ฮะ เออทำไมต้องกลัว พี่เพลินเขาไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย เขาจะกินแต่ขนม เขาจะกินแต่ขนมทำไมจิ๋วกลัว จิ๋วเข้าไปใกล้ๆเฮียจุ๊มก่อนเร็ว เร็วเร็ว กลัวกลัวกลัวหมอนจุ๊มกัน ฮะทำไมงั้นน่ะ เออแม่ เอาไว้ในห้องก็พังหมดเลยเด็ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ อะดมไว้ดมดมหน่อยดมหน่อยเออมันไม่ได้น่ากลัวอ่ะเนี่ย ตัวจริงเขาหล่อจะตาย เนาะ เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะดูดีๆดูดีๆ เออดมดีๆดมดีๆเนาะพอเพลินเนาะเนาะ สวย ลุกมาเร็วอึ๊บอ่ะลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนสวยๆอ่ะ แล้วฟังคำแม่คนสวยฟังนะหนูฟังแม่นะ หนูฟังแม่แม่ของง่ายๆไปเอาแครอทมาฝากแม่หน่อยไปแครอทในตะกร้า เร็ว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 แครอทในตะกร้านะแครอทนะ เย้ yes เก่งเก่งเก่งเอาแค่นี้ง่ายง่ายง่ายๆวันนี้แม่มีธุระไม่ไม่ลีลาอยู่ชักช้า อ่า นี่นี่ อ่ะให้สองอันเลย อ่ะ ป่ะแล้วก็รอแป๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บไม่ต้องรอถึงสามชาติหรอก ไปนอนรอบนที่นอนเลยขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง คนเก่ง เออเฮ้ยดูสิสวยเชียวนะนะ นะดูหน้าดิขี้ตรงขี้ตาเช็ดยัง เอออ่ะรอก่อนแป๊บเดียว เอาตุ๊กตามา เออ ไป ไป โอ๊ยโอ๊ยลงไปไหนอ่ะ อ้าวโอ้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  อ่ะไป มาเอาชามเร็ว เออเอาชามสิ อ่ะแม่ขอตุ๊กตาเอาไปเอาชามเอาชามข้าว อ้าว ไปรอ ไปรอนู่น
ดื้ออีกแล้วนะ
ดื้ออีกแล้วนั่นดื้ออะไรน้องน้องจะเอาตุ๊กตาตุ๊กตาให้น้องสิ เออดื้ออะไรอ่ะ
ก็ดื้อเนี่ยเห่าดื้อเนี่ย
อ่ะ เออ ป้าเขาพาไปกินข้าว อ่ะมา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  เออเออเดี๋ยวแม่เอาสีแดงใส่ให้ก่อน อ่ะ ไม่ต้องหวัดดีแล้วกินไปเลยเออ หรรษาก็กินแล้วหรรษากินแล้ว นะอยู่นี่ป้าไปทำผลไม้ให้ก่อนเข้าใจป่ะ เออไม่ปล่อยไม่ได้ อยากกินของพี่เพลินก็ไม่ได้หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวพี่เพลินเขาแยกเขี้ยวใส่นะ เออ ทำไมอ่ะ ขอไม่ได้หรอ พี่ร้องว่ารำคาญพี่เพลินเขาทำหน้าเซ็งแล้วเนี่ยแม่ขอ แม่ขอนะ แม่ขอนะก็หนูเอามาให้แม่ไม่ใช่หรอ อุ๊ยอุ๊ยเปะปีขาดปีขาด
แล้ว
เออ อ่าเดินสวนสนาม
หลังจ๋า
อันสาเกเรกันเปล่าป้าถามอ่ะ
เกเรเปล่าเหมือนหัวแหว่งอะไรตรงนี้แหว่งแหว่งแล้วเนี่ยขนหลุดแหว่งเหรอ
ไหนดูสิอ้าวไปต้อนรับลูกทางนู้นไปต้อนรับป้าทางนู้น
ไหน
ไหนหันษาอ่ะ
ใครทำอะไรพี่
อ่ะใครทำอะไรผิดหรือเปล่า
ใครทำอะไรพี่นะ
เออใครทำอะไรผิดไหม
ใครทำอะไรพี่
หรรษาผิดหรือเปล่า
ตาผิดเปล่าฮะ ตาผิดไหม ผิดไหมผมว่าหนูผิดไหม หนูว่า อันนี้
ไปหาป๊าเลยโน่นแล้วพี่เพลินอ่ะเออพี่เพลินน่ะไม่ได้เจอกันทั้งวันวันเนี้ย แม่กับป๊าไปเยี่ยมเพื่อนมากันค่ะก็เลยลูกอยู่กันเองสองคนพี่น้องทั้งวันเลยวันนี้ อ่ะไป
เร็วใครใคร
ใครโอ้โหเห็นไหมพาเพลินอ่ะไม่ทันแดกอ่ะ
ถือ
<laughs> ไม่ทันจิ๋วมัวแต่ดราม่า เห็นไหมเห็นไหมอ่านน้ำมองแม่มัวแต่ดราม่าเอาเร็วเร็วกระโดดซบป้าเร็ว เร็ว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 
เร็ว มาเลยมาเลยขึ้นมา
มามามาหาป้า
เร็วขึ้นมามาหาป้าเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
เอ อมามามาอ้อนป้าก่อน
เร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาก่อนเร็ว
อึบอึบเร็ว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 
เร็วขึ้นมาหาก่อนเร็วนี่
เร็วเร็วไปรักป้าก่อนเร็วพาเพลิน ช่วยจิ๋วก็ไม่ได้เห็นไหมเดี๋ยวนี้ไม่ทันจิ๋วอ่ะ
เอาโบราณ
จิ๋วฟิตกว่า อะไรให้ป้ากอดนิดนึงพาเพลินลูก
มา
ป้าพาเขาจะได้ไปอาบน้ำ
เร็วเร็วเร็วมาก่อนก่อนเร็ว
เร็วๆ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาวันนี้
ป้าเขาจะได้อาบน้ำแล้วหนูจะได้กินหนมไง มาแล้วอึ๊บ ป้าให้ป้าไปรักป้าก่อนเร็วป้า มารักป้าหน่อยเออป้าป้าเขาจะได้ไปอาบน้ำหรือได้กินหนมเร็วๆอ่ะเร็วๆโอ้
นี่เลย
ใส่จิ๋วก็สะกิดอีจิ๋วก็สะกิดเออนั่นแหละให้ป้าไปอาบน้ำหนูรักเขาก็ เดี๋ยวเขาก็ออกมาให้ขนมเห็นไหมทำอะไรเร็วๆก็ได้จบจบ อืมเห็นมันรักจะตาย รักจะตาย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมเออ อ้าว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 เดี๋ยวโดนสวบหรอก
ตาย
เออป้าให้ป้าอาบน้ำคนเก่ง
อาบน้ำก่อน
แต่ป้าไปโรงพยาบาลมาวันนี้มอมแมมไปไปพอแม่อาบน้ำก่อนใครละ